รบคุ้มครองนะครับ
อืม
เขาเป็นสัตว์ป่าเขาเป็นงูพิษชนิดเดียวที่กินงูด้วยกัน
ครับ
ไม่ใช่ชนิดเดียว เป็นงูพิษชนิดที่ติดพรบ
อืมครับ
เป็นงูพิษชนิดเดียวที่ติดพรบคุ้มครอง
ครับ
ครับผม
ข้างบนด้วยนะ
อันนั้นขี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมเขาน่าจะอยู่นานแล้ว
ใช่ครับ กลัว ที่แต่เดี๋ยวจะมีการถามว่าทำไมขี้ถึงออกมาเพราะหนึ่งคือเกิดการกลัวและระแวงและตกใจครับก็เลยขี้ออกมาครับ
ครับ อ๋อ ไม่ได้ขี้หดตดหายเนาะนี่ขี้แตกกันเนาะ
มันไม่เห็นไงแสงมันไม่ถึงไงพี่แฟมใช่
เรายังไม่ได้รื้อไข่เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บงูนะพี่นะ
นะ อ่า ครับผมครับผมครับผมเอาถุงเอาเลยฮะ
ถุงอยู่นี่แล้ว
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูลงไปดูข้างล่างอีกทีนึงพี่ขอเก็บไข่ก่อน
โอ้ย ครับขอบคุณครับขอบคุณ
นะครับ
ถือว่ามาไม่เสียเที่ยว
ใช่ครับถือว่าโอเคเลย
งูจงอางนะครับก็จะมีพิษทำลายระบบประสาทเป็นหลักนะครับผมพฤติกรรมการกัดของเขากัดแล้วก็ไม่ค่อยปล่อยนะครับปล่อยพิษ
อ๋อ
จนเราน็อกได้นะครับ
ครับ
มันไม่กัดเหมือนงูอื่นครับงูอื่นจะกัดปุ๊บแล้วปล่อย
ครับ
พิษแล้วปล่อยแต่งูจงอางปุ๊บจะกัดแล้วใช้วิธีการขยุ่มครับ
อ๋อโอ้ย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 นี่ครับ
พอเขาขยุ่มแล้วเขาไม่ปล่อย ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
นี่ฮะนี่
ไม่เป็นไร ได้ไหม
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
ได้ไหม
เดี๋ยวผมเปลี่ยนผ้า
เอาที่
จับตัวก่อนไหมหรือยังไง
แบบ
พี่
สะดวกสะดวกนะฮะโอ้ย
อ่ะพี่ลุกพี่
ทำไมมันอยู่ใกล้หำผมจังหัวเนี่ย
พี่ลุกพี่ถอยก่อน
ถอยก็
ถอยไม่ได้ติดนะ
อ่ะมาเลย
เราได้ตัวนะครับตอน
โอเคนะฮะ
อย่าเอาหักขึ้นมา
นี้เราได้ตัวแล้ว
อ่ะพี่เอา
ด้วย
ใช่
หางเข้ามา
พี่แป๊บมาหางข้าวก่อน
ฮะ
ด่วนด่วนด่วน
ปล่อยหัวยัง
เอาโทรศัพท์ให้หนูมา
คือถุงแบบนี้นี่เขาก็อยู่ในถุงแล้วเขาก็สงบใช่ไหมฮะ
เอาพี่แบมเอาอะไรเอาโทรศัพท์มาพี่แบม
ใช่ครับผมแต่เขาก็ยังมองเห็นอยู่
อ๋อ
โทรศัพท์มา
อ่ะ หนูยังไง
อ่ะ
ใช่ถุงมีรูพี่
ปิด
เอาพี่ม้วนก่อนได้ไหม
ถุงเหอ
มีรูไหม
ไม่มีค่ะถุงผ้าไม่ขาด
พี่ม้วนแรงนะเพราะว่าจะบิด
ขอเชือกไหมครับ
เดี๋ยวก่อนนะ ยังไง
อ่ะ
ใครมีเชือกบ้างมีเชือกปลอมไหม
พร้อมยัง
อ่ะพี่บิดเข้ามาเลยม้วนเข้ามาเลย
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวผมจะนี่
อ๋อนี่เคยเห็นแต่ใน YouTube นะครับนี่เห็นของจริงครับ
อ่ะโอเคแล้วนะ ปล่อยแล้วนะปล่อยหัวนะโอเค
อ๋อ แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าหัวอยู่ตรงไหนครับ
ไม่เดี๋ยวเราไปเทอีกทีนึงพี่
นี่ หัวอยู่นี่
อ๋อ
หนูจะจับนี่
อ๋อ
ไป
อืมครับ
เดี๋ยว เอาอะไรมารัดก่อน
คิดอ๋อ
พี่ขอเชือกหน่อย
มีใครมีเชือกปลอมไหมครับ
ไม่ได้เอามาเลย นั่นนะข้างหลังนะพี่อ๋อนั่นเชือกพี่เนาะ อืมนี่ครับ นี่ครับ มากับพี่ๆครับมืออาชีพครับ
ได้ไม่กี่แล้วใช่ไหมครับ
ไม่จียังไม่ได้พี่ยังไม่เห็นไข่ครับ
เฟสเมจิเฟส เมจิเมจิ
เป็นทางช้าง
ไอเอ็นบอกว่าอยู่ต้นสแกต้นสแกอยู่ตรงไหนวะ
ไปหามีเชือกปลอมมีอะไรมัดให้เขาได้ไหม
ฮะเดี๋ยวเอ็นมาป่ะเนี่ย
อะไรครับ
เอ็นมันบอกว่าอยู่ต้นสแกอีกตัวหนึ่งอะ
ร้อยไปใช้วิธีการ
แถวเนี้ยมันบอก มันมาเห็นตัวมันเห็นตัวนี้ด้วยแล้วก็เห็นอีกตัวหนึ่งด้วย
แต่เราเอาดินใส่
นะ
พี่ประกันไม่
นี่นะ
อืม
กี่มายัง
โทษนะ
อ๋อยังไม่เจอ
ใช่ครับใช่ใช่น่าจะเป็นคู่มันผมว่านะ
เดี๋ยวพี่แฟนอยู่เพิ่งนะ
โอ้ถุงไม่ค่อยสบายใจเลยทำไมบางจัง
ไม่เป็นไรพี่ถุงอย่างนี้แหละ
ไม่เป็นไร
ใช่ไหมฮะ
ดีกว่ากระสอบอะ
ใช่ไหมฮะ
ถ้ากระสอบมันทะลุขาได้เลย
เหรือฮะ
อันนี้มัน safe กว่า
โอ้โห
กัดทะลุเลยครับ
มันเอาจมูกดัน
อันนี้ถามว่าอันนี้กัดทะลุไหมก็กัดทะลุครับแต่ว่ามัน save งูได้ดีกว่า
เดี๋ยวเราลงไปดูพฤติกรรมกันอีกที
ครับครับ ไม่ใช่งูเหลือมโอ้โหนี่ฮะ
เดี๋ยวนะครับ
ทีนี้โอ้โหเนี่ยไม่เอาให้พี่ๆเขาให้
จับจับใต้ปุ่มนะ
โอ้โห
แล้วก็ระวังด้วยนะคะ
นี่ฮะนี่ทีนี้ของพี่เขาครับอีกคนนึงครับนี่ครับกำลัง
ลงไปข้างล่างครับผมลงไปข้างล่าง
ได้
นี่ฮะ
มีจอบขุดไหม
เอาเลยนะ
ที่ขุด
ไม่ได้เอามาสักอย่างเลย
เจอไหมเจอดินั่นไง
อะไรจ๊ะนี่ยังฮะ
ลึกมากนะ
ลึกมากเลย
เดี๋ยวส่งให้ไม่เป็นไรเราส่งให้
ไม่อันนี้มันเชื่อมกว่าให้หน่อย
มันไม่ได้อยู่ข้างบนเหรอ
มันอยู่
ข้างล่างกลางๆฮะ
เอาดินนี้ลงมา
เปิดข้างบน
ยังไม่เห็นข้างล่างความชื้นเท่าไหร่
มันลื่น โอ้ลื่น รองเท้าไม่มีดอกยาง โอ้ลื่น โอ้ยลื่น
แล้วมันฝังดินเหรอ
นี่ไข่นะครับ
น่าจะอยู่ตรงกลางฮะคิดว่าแว่นตาฮะ
เจอแล้ว
เจอแล้วฮะนะฮะ
เดี๋ยวมาใกล้ๆ
แป๊บนึง
เจ็บ
ไม่ได้รูปอย่าว่าหนูนะพี่แฟม
ฮะไม่
แคบครับ
พี่ถ่ายเองพี่ถ่ายเอง
ไม่พี่แฟมอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวเปิดให้มันกว้าง
ไม่หนูไลฟ์พี่อยู่ตอนเนี้ย
ไม่เดี๋ยวพี่เอามาถ่ายเอง
ผมถือเอานะให้ไหม
คนดูไหม
ถือไฟฉายให้ไหม
นี่นะครับผมไข่ของงูจงอางนะครับ
นี่ฮะโอ้โห
มีตัวแล้วเนี่ยใช่ไหม
ยังฮะเป็นไข่อยู่
ยังนะครับ
นี่ฮะโอ้โหไข่
ผมจะดูอุณหภูมินะครับ
ครับผม
ดูอุณหภูมิของเขานะครับ ว่าเขายังไงนะครับจะใช้อุณหภูมิเท่ากัน
งวดนี้มาแน่ครับเตรียมตัวครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งดูหัวหลบ สุดตีนไปแล้ว
ส้นตีนไปแล้ว
เราจะเปิดให้กว้างๆนะครับทีเดียว
ครับอันนี้เป็นเคสแรกเลยนะครับทีมงานนะ
นะฮะเห็นไข่ไหมครับขาวฮะนะฮะ
ไข่ลุยมากครับเนี่ย
นะฮะ
เดี๋ยวผมจะเปิดข้างบนก่อนนะ
ฮะเปิดเลยฮะเปิดเลยโอ้โหไข่เบ้ง
เอ้ยเจี๊ยบมองไม่
เมื่อกี้คืนแว่นครับนี่เอาแว่นคืนแล้วครับ
กลัวจะเป็นรอย
ดูฝั่งนู้นด้วยนะครับเผื่อมีดูฝั่งนู้นด้วยนะครับ
ไข่สีอะไร
ไข่สีขาวไข่สีดำมีอุ้ยไม่ใช่ ไข่ดำไม่ใช่
นก
ดูดีๆนะครับฝั่งนู้นครับเผื่อมี
นกมาไหมวะนก
นี่จ้ะขาวๆ
นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้เห็นนะ
นี่กำลังเปิดครับกำลังเปิดไข่ครับกำลังเปิดไข่ครับนะครับ
พี่แฟมหนูถือให้โทรศัพท์หนูจับได้แล้ว
อันนี้เราต้องมาความชื้นเขาค่อนข้างที่จะสูงเนาะ
พี่จะทำไอ้นี่มันจะวางไม่ได้
พี่ทำเป็นรังนกก็ได้
มันวางไม่ใช่พี่จะวางเป็นไอ้นี่เลย
ถ้ามีรังนกนี่ขอด้วยเขาจะไปต้มกิน อ๋อกินเลยเดี๋ยวกินเลยนะฮะ
อย่างนี้ตอบอะไรไม่ได้นะครับ ถ้ามีคนถามมันตอบอะไรไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ
ไข่ประมาณลูกเท่าไข่ไก่นะพี่นะ
ลูกโอ้โหลูกใหญ่มากเลย
ไม่ถึง เกือบ
ประมาณไข่เต่า
ไข่เต่าอะครับ
นี่ฮะเริ่มเปิดแล้วครับนะฮะ
เรายังไม่ได้นับเลยเท่าไหร่
เอาแล้วไข่มันสัมผัสมือเรานี่อุณหภูมิเปลี่ยนไหมฮะหรือว่าไม่กินอะไร
ไม่เกี่ยวครับผม
ไม่ครับแต่ว่าห้ามพลิกเนี่ยถ้าเราจะยกเคลื่อนย้ายใช่ไหมครับเรา
ห้ามพลิก
เดี๋ยวเราจะกาก่อน
อ๋อครับ
เอาปากกามาก่อนครับ
ไปเกะ
นะฮะนี่โอ้มาทำขี้เกลืออะไร
อัดวิดีโอไว้
นี่นะครับทำไมเราถึงต้อง mark ไว้เพราะว่า
พอดีพี่ทำช่องด้วยไง
อ๋อค่ะ
การ mark เราจะได้รู้ว่าไข่มันอยู่บนล่างหรือยังไง
นะพี่ขอดูเชื้อหน่อย
อ๋ออันนี้คือข้างบนใช่ไหมฮะ mark ไว้ข้างบนแล้วฮะ
ใช่ถ้าเราพลิกไข่เสียเลย
ไข่นี่เราส่องดูได้ไหมว่ามีลูกไหม
นี่ครับไข่เนี่ยยังมีเชื้อพี่ไม่ใช่ไม่ยังเป็นเชื้ออยู่เลย
มีเชื้ออยู่
ถ้าแดงๆหรือมีเส้นเลือด
อ๋อโอเค
อย่างนี้ประมาณกี่วันครับเนี่ย
แดงๆอะไรครับ
เออพี่ว่าลงดินดีกว่าวะตรงนี้พลิกเนี่ย
ฮะ อะไรลงดิน
แต่พี่เอานี้กกพี่เอาดินลงก่อน
พี่เขาถนัดส่องไข่นะครับ
มันก็ต้องเอา
พี่เอานี่กกเอาไงพี่เอาดินลงล่างไง
ดินลงล่างก่อน
เนี่ยพี่แฟมเอาดินตรงนี้เลยมันแกะง่ายน่ะ
เป็น
ไม่พี่เอาดินพี่
ไข่จะเสียเพราะมือ เอาดีๆก่อน
ไข่ก่อน
แล้วทีนี้พอเราเอาไปนี่
หนึ่งนะ
เรา
ยุง
เราเอาไข่ไปทำรังให้มันต่างหากฮะ
ดูลักษณะ
ผมไม่
ใช่ครับ
ตกไข่ไม่ชำนาญนะครับ
แต่ผมไปทำต่อพี่
อ๋อ นี่พี่เขาประคองไข่ฮะ ไข่ใหญ่ด้วยครับ แต่พี่เขาไข่ไม่ดำนะฮะ
เดี๋ยวที่มือ
ฮะ
ไข่ไม่ดำนะไข่ไม่ดำ
ไข่งูนะครับไม่ดำ
ไข่งูไข่งู
อ๋อ ครับ
อันนี้ใบแรกครับ
แล้วไม่บอกว่าต้องใช้จอบเนาะโอ้โห
นิดเดียวพี่นิดเดียวไม่เป็นไร
นะฮะ
ผมไม่ได้เอาตัวนั้นมาจริงๆตัวจริงไม่ได้เอามา
นี่ฮะ ครับ จะรู้ไหมล่ะยังไม่ได้ดูเลย
โอ้ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวต้องเปิด
แต่ของพี่มีสอง
เงียบค่ะ ใจเย็นค่ะใจเย็นมาด้วยกันเนาะ
เป็นห่วงไข่ห่วงไข่ ทองแดงด้วย
เรามาลุ้นกัน
จริงๆอย่างที่ เราเข้าใจคำโบราณนะครับว่าจงอางหวงไข่จะอาฆาตครับจริงๆแล้วมัน
ใช่ไหมฮะ มันห่วงจริงไหม
เป็นพฤติกรรมของงูจงอางค่อนข้างที่จะก้าวร้าวอยู่แล้วครับเราก็เลยมองว่ามันอาฆาต
ครับ นี่นะฮะ
จับงูได้แล้วนะคะตอนนี้กำลังจะเก็บไข่
พี่แฟนอย่าเพิ่ง mark เหยียบ
ยกขึ้นมาเป็นกองเนี่ยหรือว่าจะขึ้นทีละฟอง
เดี๋ยวเราต้อง
แล้วมึงขับรถไวด้วยแล้วก็กระดุกกระดักอีก
อันไหน
เฮ้ยขากลับขับเอง
นี่
เดี๋
จะเป็นยุงลายนะคะเนี่ย
ยว ต้องค่อยๆเปิดนะเนาะ
โอ้ โอ้โห นะครับ
โอ้โห
ผมอยากให้ตาจี๊ดมา
ยัง
เกาะกันเป็นก้อนเลยใช่ไหม
จังเลยว่ะ เขาหลัง
ใช่ครับใช่
ชวนตาจี๊ดมาด้วยนะ
เดี๋ยวผมจะค่อยๆนี่มันไม่มีแล้วต้องเอา ไม่ใช่หมายถึงเอาตรงนี้ออกเราจะได้มองเห็นชัดไงพี่
โอ้โหเยอะมากเลย ไม่น่าจะต่ำกว่า20 ถึง 30 ฟอง
ถ้าเขาไข่ทีนึงก็อยู่ที่ประมาณ30 ถึงเกือบ50 ฟองได้
30 ถึง 50 ฟองนะฮะ
เกือบโดยประมาณนะครับ
โอ้โหครับนู่นฮะ เยอะแยะเยอะแยะ
เราจะพลิกเพื่อฟองหนึ่ง
ไม่เป็นไรยัง
เราคือบอกจังสันโอ้ย
โอ้โห ใช่จ้ะ
ก็เห็นนะ
อ๋อจับทีละลูกเหรอ
ใช่ค่ะมันต้องค่อยๆเอามาทีละลูก
อ๋อ
เดี๋ยวไข่มันจะเสีย
เอ๊ะมีอ๋อ
หายตกใจแมงป่องแส้
ระวังแมงป่องนะพี่แฟม
แมงป่องแส้ไม่เป็นไร
ไม่ป่องแส้ไม่เป็นไรฮะมันแค่ตดเหม็นเฉย
เหม็นเฉย
ตัวใหญ่ไหมคะ
นี่ครับ
มันตดเหม็นเฉย
อ๋อปกติงูเขาไม่อยู่เป็นคู่นะคะ
ไม่อยู่เป็นคู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าสมมติว่าเขามีอะไรกันแล้วเขาก็ต่างคนต่างอยู่
โอ้ดีจังเลย
ตัวเมียก็
พี่
กกไข่
ก่อนก็ได้
ตัวเมียก็กกไข่
ที่บ้านเดี๋ยวเปิดพี่เอาอันบนออกก่อนเพราะมันไม่ได้ติดกันเลย
กลับบ้านไปแล้ว
บรรจงครับ
อันเนี้ยน่าจะเสีย ลองดูดิทำไมมันเหี่ยวกว่าชาวบ้านเขา
ไข่เหี่ยว
เสียแล้วไม่มีเชื้อ
ใช่ไหมเหลืองนะเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะครับ อันนี้ต้องหยิบมาให้ดูเลย
ดูได้เลยพี่
อ่า
อ๋อ
อันนี้คือ
เนี่ยถ้าไข่เสียจะฮะจะเป็นอย่างเงี้ยครับ
อ๋อไข่เสียจะเป็นสีเหลือง
ไม่ใช่พี่ไม่แล้วแต่สีครับบางทีก็จะเน่าไป
นี่ถ้าเราเอาไปบ้านเนี่ยมันจะตามไปไหม
ไม่ตาม
ไม่ตาม
จะตามได้ไงผมเอาเจ้ามันกลับสระบุรี
โอเคงั้นพอ ขอบคุณครับ
มันไม่เหมือนไข่ไก่
เดี๋ยวเราจะให้เขาดูไข่เผื่อลูกน้องเห็นจะได้เอามากินเอาไม่ใช่
เดี๋ยวรับกล้องก่อน
ประมาณเท่าไหร่
ไม่ปล่อยเลย
เมื่อกี้ขึ้นไปเท่าไหร่นะในกล่องโฟม
สาม
ใช่ไหมเสียสี่
เสียที่สี่เสียลูกที่สี่นี่ห้าลูกห้า
เห็นไหมพี่เห็นไหมเห็นไหมครับ
โอเคเนี่ยเป็นโอ้โหเนี่ยนี่เป็นเส้นเลือดนะฮะยัง นะฮะ นี่ไม่เสียนะฮะจะมีเส้นเลือดนะฮะส่องไข่นะฮะ คิดถึงตอนเรียนนะฮะมีคณะสัตว์เขาชอบส่องไข่ฮะ ไปแข่งส่องไข่ไก่
ตอนนี้ตัวผมก็จะเหม็นขี้งูหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้อาบน้ำมานะครับ คือเหม็นขี้นะครับ
ตรงพี่ค้างคืนก่อนไหมหรือว่าจะกลับเลย
กลับเลยก็ได้ครับ
ไม่ผมไม่แนะนำว่าพี่เที่ยวมาไกลอ่ะ
อ๋อกลับเลยก็ได้ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็ต้องไปค้างสระบุรีนะ
ตรงนี้มีโรงแรมผีดุนะพี่
ฮะ
สนใจลองไหมเราจะได้ไปเล่าเรื่องเดอะโกสด้วย แบบมาแล้วแบบได้งูด้วยได้ผีด้วยอะไรเงี้ย
โอ้ตัวผู้ดอกตัวผู้ตัวเมียนะ
ตัวเมียมันเฝ้าไข่
อันนี้ไปก่อน
หนูก็รู้หนูก็เขาซื่อ
เส้นเลือดไปเลย
เริ่ม
พี่แฟม เร่งนิดนึงได้ไหม หนูยุงจะกัดหนู
ยังไม่เป็น
ค่อยวาง แล้วทีนี้ถ้ามันมีหลายใบนี่เราก็เอาดินกบเหรอฮะแล้วก็วางเป็นชั้นชั้นใช่ไหม
แบบนี้เลย
ไม่แต่ผมไปทำเป็นมีผู้ไร
ถ่ายวิดีโออยู่
นี่เอานี่ก่อน มีไม่ต้องซองหรอกมี
พอเราเอาไปนี่เราก็ให้มันกกไข่เหมือนเดิมนี่เหรอฮะทำรังมัน
ไม่พี่
เราไปฟักเอง
มันไม่คงไม่กกแล้วแหละ
อ๋อ
มันคงไม่มีอารมณ์กก
แม่งูตกใจแล้ว
ใช่ไหมฮะ หมายว่ากกตัวผู้ดีกว่าว่าอย่างเงี้ยที่นู่นมีเยอะไหมฮะมีกี่ตัว
ที่ไหนครับ
ที่ศูนย์นะ
ไม่เราไม่
นี่ก่อนขีดนี่ก่อนข้างบนเลยนี่
เราไม่ได้นี่พี่เราไม่ได้เก็บนะครับ
เอาไปปล่อยเหรอฮะหรือไง
ปล่อยตลอด
ปล่อยครับ
อ๋อ
ก็อย่างปลาจิมบุรีที่ปีนี้นะครับผมจับได้ทั้งหมด15ตัวนะครับ
ครับ เอาไปปล่อยชาวบ้านเขาไม่โทรแจ้งเหรอ
ผม
ก็อย่างที่ผมบอกไงพี่มันเป็นสัตว์ติดพรบไงพี่เขาก็สามารถอยู่ได้
ผมส่งงูแหละผมส่งเข้าให้กรมป่าไม้เขาส่งต่อไป
มุกนี้ต้องไปตัดออก
ไม่เกี่ยวเด้อ แค่มองเลย
ไม่มีแล้ว
ตอมหลังเป็น
15เสีย
เสีย
เสียใครอ่ะ
เสียค่ะเสียค่ะ16ดีอ่ะลองนับใหม่นี่ใบที่อะไร
18ค่ะ
8เนาะ
แล้วกบชั้นหนึ่ง
9
โอเคครับ
36ใบนะฮะถอยครับเราถอยนะฮะเราจะถอยให้พี่เขาขึ้นมานะฮะ
ขอ
ฝาหน่อยค่ะ
ขอฝาขอฝา
พี่ถอยพี่อย่าเอางูใกล้กางเกงนะมันกัดได้นะ
เอออย่าเอางูใกล้กางเกงเด้อมาแล้วครับนะฮะโอ้โห
มองไม่เห็นแล้ว
ไวๆค่ะ
มา
เมจิกครับ
ระวังกิ่งไผ่นะไม่ใช่ไผ่พงศธรนะครับไผ่เขาเกต <laughs> ดิวเหนื่อยเลยดิวบอกมุกก็มาอย่าลืมของนะครับอย่าลืมของนะครับครับ
ยังไม้จับงูไม้จับงู
ฮะ
มาแล้วครับบ่วงเหรอ
อ๋อน้ำบ่วงอยู่นู่นนู่นใช่ไหมฮะนั่นได้แดงได้แดงฮะดิวนู่นได้แดง
ต้องถามด้วยนะเพราะว่าจับตัวใหญ่กับตัวเล็กอ่ะ
เออ
ไม่ผมจับ
นั่นแหละด้ามเดี๋ยวนั่นแหละไปอีกเดี๋ยวไปอีกเป็นด้ามไม้
วางไว้นะ
ด้ามไม้ด้ามไม้
มีไฟฉายอยู่อัน
ด้ามไม้นะด้ามได้แดงนะ
มีไฟฉายไหมครับ
ได้แดงเดี๋ยวเราจะไปดูข้างล่างกันต่อนะครับเอาเชิญครับเดินเลยเดินเลยพี่เขาบอกว่ามันจะมีอีกแน่นอนไม่เป็นไรครับมีอีกก็จะโทรบอกอีกเนาะดิวเนาะ
เห็นอะไรพวกเนี้ย
ใช่อันตรายเนาะ
ใช่
นี่ขอบคุณเสียดิวครับ
วันนี้ที่บอกครับถ้าเราไม่ไปกวนเขาเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเรา
ครับ
แต่ด้วยความกลัวของคนที่ฮะชาวบ้านเขา
นี่ฮาแตกเลยถ้าเป็นยางในรถนะครับลูกน้องผมบอกลูกน้องกะเหรี่ยงผม
อยู่ที่อื่น
ใช่น้องกะเหรี่ยงผมบอกถ้าเป็นยางในรถละหัวหน้าหน้าแตกนะบางอัน
ยางในรถ
<laughs> ยางในรถสรุปแล้วคือเราไม่น่าแตกนะครับ
ยาวกว่านี้
เราไม่น่าแตกนะครับ
ลงมาได้ไหมน่ะ
เออ
ยับเธอลงมาได้ไหม
มาลืมไข่เลยเนี่ย
เออ
เลยริ้วพี่เขาเอากล่องไข่ลงมาคนเดียวแล้ว
ไทยจังเฮ้ยครับ
ยูทูบเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
เบอร์ใช่ไหมคะ
กำลังหัดทำจ้ะได้ไม่กี่คลิป
ปังๆค่ะพี่
ขอบคุณครับไทยจังเฮ้ย